ก็ด่าผมอีกแล้วก็มีเรื่องให้พูดทุกทุกเพลงเหมือนกัน
ไหนจะพูดเรื่องอะไรอ่ะ
กระเป๋า
ครับ
อ๋อ
พอดีคนไปซื้อน้ำปั่นแถวสไลเดอร์เขาจ่ายตังค์เสร็จก็วางกระเป๋าแล้วเอาน้ำปั่นไป
อ่าฮะ
นะครับก็ลืมกระเป๋าไว้ผม
ใช่
ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันไม่ได้เปิดด้วยไม่รู้แต่มีน่าจะมีบัตรประชาชนอยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปติดต่อดีกว่า
ค่ะ
ไปติดต่อดีกว่าไม่เปิดอ่ะเดี๋ยวเปิด
ตรงไหนดีให้ไปติดต่อตรงไหน
เอาเป็นนั่นน่ะสิติดต่อตรงไหนวะ
จะมา
กองอำนวยการตรงนี้เต็นท์สีขาวๆตรงนี้นะฮะ
โอ้โหข่าวข่าวทั้งงานเลยเต็นท์อ่ะ
เอาตรงนี้สินี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับท่านใดที่ทำกระเป๋าสตางค์หล่นหาย
ดูดีๆ ครับผม
ก็ไปติดต่อรับได้นะครับนะเพราะว่าร้านน้ำปั่นเขาตามหาตัวไม่เจอ
อือฮึ
เอาน้ำปั่นไปวางกระเป๋าตังค์ทิ้งไว้นะครับยังไงก็ไปรับได้เนาะตอนนี้พี่ต่ายเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วนะขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าประมาณสักสามชั่วโมง
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะเปลี่ยนเสื้อผ้าน่ะ
ชุดเขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ชุดเยอะก็ต้องใส่ซ้อนกันหลายชุดเพราะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตลอดเลยนะครับรอประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะฮะ
ใช่
รอแป๊บเดียว
ไปหลอกเขาเดี๋ยวเขาก็กลับหมด
เออ
โอ้ยแฟนคลับพี่ต่ายเขาไม่มีกลับหรอก
จริงเหรอ
อ้าวอยากชมพี่ต่ายเร็วๆเสียงปรบมือดังๆหน่อยฮะ
โอ้แฟนคลับพี่ต่ายเยอะมาก
อ่ะ
นี่เป็นการกดดันให้พี่ต่ายแต่งตัวเร็วๆนะฮะ
อยากอยากให้พวกเราลงไปเร็วๆ เสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้ยเหมือนกัน
เอา <laughs> อันนี้เผลอตัวใช่ไหมคุณพี่ โกอาม
อยู่
ไปไหนอะไม่ต้องงอน
อยู่ทำอะไรล่ะเขาปรบมือไล่อะไรบ้า เออ เฮ้ยถ้าร้องไม่ครบเดี๋ยวพ่อหน่องไม่จ่ายตังค์
ใช่
นี่แฟนคลับโกอามนี่นี่แฟนคลับโกอามคุณแม่
สวัสดีไหนไหน
นี่คุณแม่กระเป๋าม่วงใช่ไหมอ่าชอบโกอามมากเลย
แม่สวัสดีจ้าแม่จ้า แม่ จ้าแม่จ้า
เอาเลยเว้ย
โอ้ย
โอ้โหลาก
แม่ชอบผมมากเลยนะยกนิ้วให้ด้วย
นี่
นิ้วไหนอะ
นิ้วมือเหรอ
นิ้วเท้าเห็นไหม
เล็งที่หน้าเป๊ะเลย
เขานั่งไขว่ห้าง
เอ้านั่งไขว่ห้างเห็นชี้นิ้วมาผมนึกว่าชอบชี้ไม่ธรรมดาแม่กระดิกด้วย
เออ คนมีความสุขก็จะเป็นแบบนี้
สบายใจไง
แม่อย่านั่งไขว่ห้างต้องเปลี่ยนบ้างสักห้านาทีเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่ง
เออ ทำไม
ทำไมฮะ
เดี๋ยวเบี้ยวฮะ
เออ แวะ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวขาเบี้ยว
ใช่เดี๋ยวขาจะเบี้ยว
เออ
เป็นห่วงแม่นะ
พูดให้คิดตลอด
โอ้ยพี่แจ็คจะส่องหน้า เต็มตาเลยอ่ะเอ้าสนุกสนุกกันสักช่วงดีกว่าครับ
อ่าฮะ
ครับผม
ใครทำกระเป๋าตังค์หายนะคะไปรับได้ที่ประชาสัมพันธ์ด้านนู้นนะคะ
อ่ะ เอ้าสามชาวอร์มกันก่อน ไม่มีแดนเซอร์ช่วยเต้นเป็นเพื่อนหน่อยสิ
แซวแม่แม่เปลี่ยนขาเลย
เดี๋ยวเบี้ยว สายลมโบกนิ้วบอกนิ้วลัดนิ้วละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วันกลัวกระเป๋าหายจากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้น ฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามที่ยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนดี ที่สักไม่มีใครดูกูแล้ว พบกันชวนหน้า หากว่าใครพี่จระเข้สามพัน วัดโพ ไปไหนแล้ว ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้ เป็นนักร้องเมืองสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งที่โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอ ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม ขนาดยังต้องถ่ายคิดดู ลง TikTok ใช่ไหม วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องเมืองสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งที่โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม